สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับวันนี้พบกับผมแจ็คนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมเหรียญหูเชื่อมรุ่นหนึ่งนะครับหรือเรียกว่าแซยิด60นะครับ ก็เป็นเหรียญที่ฉลองชนมายุ60ปีของหลวงพ่ออิฏฐ์ ภทฺทจาโรนะครับผม ก็เป็น รุ่นที่ศิษย์สร้างบูชาพระคุณของหลวงพ่อนะครับผม เนื้อนี้ที่ผมจะพามาชมก็เป็น เนื้อทองแดงนะครับ ก็จะเป็นเนื้อนี้ นะครับผม พอดี ที่ผมได้มานะครับก็คือไม่มีกล่องนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีเจิมแดงนะครับ ก็เนื้อนี้เป็นเนื้อ ทองแดงนะครับผม เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับเป็นห่วงปั๊มในตัวนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ ลักษณะเหรียญก็เป็นแบบนี้นะครับเหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญแจกทานนะครับในวันเกิดหลวงพ่อนะครับที่เมื่อวันที่1สิงหาคมปี59นะครับก็ สร้างจำนวน 3,000 เหรียญนะครับผม ก็มีการตอกโค้ดเต็กเหล็งที่สังฆาฏินะครับก็เป็นตรงนี้นะครับแต่ว่าเหรียญนี้มีเจิมแดงนะครับก็เจิมตรงสังฆาฏิพอดีก็เลย ไม่เห็นโค้ดนะครับผมก็ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญใกล้ๆกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมก็เป็นทองแดงรมดำโบราณนะครับผม นี่นะครับ ด้านหน้าด้านหลังห่วงก็จะเป็นห่วงปั๊มแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ห่วงเชื่อมนะครับผม นี่นะครับ ด้านหน้าผิวเหรียญนะครับผิวเหรียญก็จะมีความเรียบเนียนนะครับเป็นผิว มีผิวลุ้งนะครับผิวลุ้งอยู่ด้านข้างนะครับอันนี้ก็เป็นเสน่ห์ของ ทองแดงรมดำนะครับ ดูใบหน้าของหลวงพ่อนะครับแล้วก็ดวงตานะครับจะมี ความโดดเด่นแล้วก็ชัดเจนนะครับผม นั่นนะครับชัดนะครับผิวก็จะออก เงาๆนะครับเนี่ยครับ ใบหน้าหลวงพ่อจะชัดมากนะครับแล้วก็ ตรงองค์ต่างๆนะครับ ด้านข้างเขียนว่า พระอุปัชฌาย์อิฏฐ์นะครับ วัดจุฬามณีชนมายุ60ปีนะครับพ.ศ. 2559นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นความ สวยงามของเหรียญนะครับทำมาได้สวยมากๆนะครับ ส่วนห่วงเนี้ยเป็นห่วงเชื่อมนะครับห่วงเชื่อมก็คือ เป็น เชื่อมตรงรอยต่อนะครับให้ห่วงมันติดกันนะครับ เป็นห่วงเชื่อมนะครับก็เหรียญชุดนี้นะครับเป็นปั๊มห่วงในตัวแต่ว่า ของโดยความเดิมของผู้สร้างเนี่ยก็คือเหรียญเนี้ยจะสร้างเพียงแค่เนื้อทองแดงรมดำเท่านั้น นะครับแต่ แต่ที่กล่าวในเบื้องต้นถึงแม้จะเป็นเหรียญที่สร้างมาแจกฟรีแต่ความตั้งใจของผู้สร้างนะครับ ก็ ถือได้ว่า สุดยอดนะครับ ทำให้เหรียญเนี้ยมันทรงคุณค่านะครับผมเป็นเหรียญแจกฟรีแต่ว่า ทำออกมาได้สวยงามขนาดนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่มีความทรงคุณค่ามากๆนะครับผมแล้วก็ เนื้อชนวนมวลสารนะครับก็มีเนื้อทองแดงที่หลวงพ่อท่านได้มอบให้ไว้นะครับแล้วก็ หล่อหลอมนะครับมาทำทั้งทำเหรียญแล้วก็ทำห่วงนะครับผม ห่วงเนี่ยก็นำชนวนปี45นะครับ มารีดหลอมรวมกันแล้วก็รีดเป็นเส้นลวดนะครับถึงได้นำมาเป็น ห่วงนะครับก็คือเหรียญนี้ถือได้ว่าขลังยันห่วงนะครับห่วงด้านบนเนี่ยมีชนวนจำปี45ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่มีความเข้มขลังนะครับขลังยันห่วงเลยนะครับ ถือว่าสุดยอดมากนะครับ ส่วนด้านหลังเหรียญนะครับด้านหลังเหรียญก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านบนเขียนว่าลาภผลพูนทวีนะครับแล้วก็มีอักขระยันต์ที่เป็นภาษาขอมนะครับอยู่ตรงกลางนะครับ ก็ ดูความเรียบเนียนของผิวนะครับก็จะมีความชัดเจนนะครับ ตัวหนังสือต่างๆศิษย์สร้างบูชาพระคุณหลวงพ่อนะครับ แล้วก็เสน่ห์ของผิวทองแดงรมดำเนี่ยก็จะมีความเป็นผิวลุ้งนะครับ ก็จะทำให้ผิวนั้นมีความสวยงามโดดเด่นนะครับแล้วก็ กรอบ ขอบของเหรียญนะครับขอบของเหรียญก็จะมีความสมมาตรกันนะครับ เท่ากันหมดเลยนะครับด้านบนด้านล่างขอบเหรียญนะเท่ากันหมดเลย นี่นะครับ เหรียญแท้ๆก็จะเป็นแบบเหรียญที่ดูสวยงามแบบนี้นะครับผม แล้วก็การที่ทำห่วงเชื่อมเหรียญนะครับก็ ประการที่หนึ่งนะครับมีสองนัยยะนะครับประการที่หนึ่งก็ สมัยโบราณเนี่ยคนที่ ได้เหรียญไปเนี่ยก็จะคล้องกันเลยนะครับไม่ค่อยมีการเลี่ยมเท่าไหร่ ก็เลยมีการทำห่วงเชื่อมเพื่อไม่ให้มันห่วงมันอ้านะครับเวลาเอาไปคล้องใช้งานนะครับผมก็เป็นที่มานะครับ ก็ ถือได้ว่าเป็นความสุดยอดของคนสมัยโบราณนะครับที่แบบ คิดขึ้นมานะครับก็ทำให้ห่วงเหรียญเนี่ยไม่หลุดหายได้ง่ายนะครับผม เวลาไปใช้งานนะครับส่วนประการที่สองเนี่ยก็เชื่อมห่วงให้สนิทไม่แคล้วคลาดนั้นก็คือผู้สร้างนะครับก็ซ่อนนัยยะไว้ว่า เหรียญนี้นะครับตั้งใจทำไว้ให้หลวงพ่อ ท่านก็เห็นดีด้วยนะครับแล้วก็ด้วยใจที่ท่านมีเมตตาว่าเป็นเหรียญแจกนะครับท่านเองก็ไม่เลือกที่รักมักที่ชังนะครับก็อยากแจกให้กันทั่วหน้านะครับใครมางานในวันเกิดท่านนะครับปี59นะครับก็ ท่านก็แจกหมดนะครับผมก็ นี่คือความเมตตาของหลวงพ่อนะครับ ผมก็ท่านเป็นผู้ที่เมตตาอาทรต่อบุตรนะครับ โดยไม่คิดถึงสิ่งตอบแทนใดๆนะครับ ผมก็ทำให้เหรียญเนี้ยมีความหมายว่าผูกติดอยู่กับห่วง ห่วงนั้นก็คือพ่อนั้นห่วงลูกนะครับ พ่อไม่ทิ้งลูกฉันใด เหรียญก็จะไม่ทิ้งห่วงฉันนั้นนะครับผม ห่วงที่อยู่กับเหรียญนี้ก็คือเป็นห่วงที่คู่มากับเหรียญตั้งแต่แรกนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นการแฝงนัยยะอันลึกซึ้งไว้นะครับผมสำหรับท่านหลวงพ่อที่อยากให้เหรียญเนี่ยก็คือมอบให้ลูกศิษย์ทุกคนนะครับ ได้มีไว้บูชานะครับ ใครที่ไปวันนั้นก็ได้แจกหมดนะครับ แต่ว่าสำหรับท่านใดที่ไม่ได้ไปก็ลองเช่าหาบูชากันนะครับ ก็ยังมีคนที่มีหลายเหรียญท่านก็เอามาแบ่งปันมีไว้ให้บูชากันนะครับ เพราะว่าเหรียญนี้นะครับค่อนข้างหายากนะครับ ก็สำหรับเนื้อทองแดงรมดำเนี่ยก็มีแค่ 3,000 เหรียญเองนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับ ทุกเนื้อรวมกันนะครับ แค่ประมาณ 6,000 กว่าเหรียญนะครับ ผมในการจัดสร้างนะครับ แล้วก็เหรียญนี้ไม่ได้มีให้จองในใบรายการจองนะครับ ก็เป็นเหรียญที่หลวงพ่อท่านแจกฟรีในวันเกิดของหลวงพ่อนั่นเองนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบ อยากมีไว้บูชาก็ลองเสาะหากันดูนะครับผมเหรียญสวยๆงามๆแบบนี้ก็ค่อนข้างหายากนะครับ แล้วถ้าเป็นผิวลุ้งๆแบบนี้นะครับ ลุ้งยันขอบเลยนะครับ ขอบก็เป็นสีลุ้งนะครับ ขอบก็ตัดค่อนข้างตรงนะครับ ตรงเลยแหละ ถือว่าตรงเลยนะครับ สุดยอดเลย ตรงมากนะครับ เรียบเนียนนะครับ เนียนมากไม่มีที่ติเลย ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีความสุดยอดนะครับผม ถ้าลุ้งๆแบบนี้ก็อาจจะมีราคาค่อนข้างสูงนิดนึง แต่ว่าเราซื้อแพงในวันนี้ในอนาคตมันก็ถูกอยู่ดีนะครับผม เพราะว่าเหรียญมันก็ไปราคามันก็ไปตามกาลเวลาอยู่ดีนะครับ แต่ว่าด้วยใจที่เราศรัทธานะครับผม ก็ไม่มีคำว่าแพงนะครับผม ก็ลองหาเช่าหามาบูชากันไว้นะครับผม ก็สำหรับทริปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมกันจนถึงนาทีสุดท้ายแบบนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกดซับกันไว้นะครับผมก็จะหาเหรียญสวยๆงามๆดีๆแบบนี้มาให้ทุกท่านได้ชมกันต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องฝากกันไว้เท่านี้ก่อนละกันสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ